สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
รูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี 2508 นะครับรุ่นนี้ไปออกที่วัดหาดทรายแก้วนะครับ ถือว่าเป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกของวัดหาดทรายแก้วนะครับ นี่ด้านหน้านะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านล่างนี่จะตอกโค้ดไว้นะครับเป็นโค้ดหมายเลข 08 นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆพิจารณาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับแบบนี้นะครับ พระปั๊มจะต้องมีความคมชัดนะครับนี่ดูนะครับ ลูกตาของหลวงพ่อสงฆ์นะครับคมชัดกลมคมชัดเลยนะครับ นี่กลมคมชัดมากเลยนะครับ นี่ดูนะครับ จีวรนะครับ จีวรก็คมชัดเลยนะครับเห็นไหมครับ ผิวขององค์พระก็มีความแน่นแล้วก็ตึงนะครับ นี่ ที่เป็นแดงๆนี่จะเป็นสนิมของทองเหลืองนะครับผม เป็นจ้ำแดงๆเลยนะครับ เป็นสนิมของทองเหลืองทำให้ พิจารณาง่ายนะครับ นี่ดูมือนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ดูนะครับตัวอักษรคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ พระปั๊มก็ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่นะครับผม อันนี้มาดูด้านหลังนะครับนี่จีวร ถึงว่าจีวรจะไม่ นูนเด่นแต่ว่าจะต้องมีความคมชัดนะครับ นี่ นะครับริ้วจีวรแต่ละริ้ว คมชัดมากนะครับเพราะว่าเป็นพระปั๊มนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดศาลาลอยนะครับ นี่ดูฝั่งนี้นะครับ คมชัดนะครับผม พระรุ่นนี้ส่วนมากก็จะมีรอยแตกนะครับนี่เห็นไหมครับ รอยแตกขององค์พระเนื่องมาจาก การปั๊มกระแทกนะครับ โลหะทองเหลืองก็ถือว่าเป็นโลหะที่แข็งนะครับเมื่อเกิดปั๊มก็อาจจะมี รอยแตกรอยแยกได้นะครับ นี่ ส่วนมากจะพบเห็นรอยแตกนะครับ นี่องค์นี้ก็เห็นรอยลานตรงบริเวณใต้จมูกเลยนะครับ นี่ส่วนมากจะเกิดที่หน้าอกนะครับนี่ตรงนี้ก็มีนะครับรอยลาน เป็นธรรมชาตินะครับองค์ที่ไม่ลานเลยก็มีนะครับ แต่ส่วนมากจะลานนะครับนี่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นรอยปั๊มตัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับผม ก็มีการเก็บตะไบนะครับในส่วนเนื้อเกิน ใช้ตะไบเก็บนะครับ นี่จุดสังเกตนะครับให้ดูที่เลข08นะครับ โค้ดนี่ก็จะมีเลข0กลมกับเลข0วงรีนะครับผม นี่ ส่วนก้นนี่ก็จะมีลักษณะเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับเป็นก้นเป็นรอยกลึงนะครับ คล้ายๆวงเดือนนะครับนี่แบบนี้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นี่แท้ดูง่ายนะครับแต่ว่าก้นนี่ก็จะเป็นคลื่นนะครับจะไม่เรียบ ทางสมัยวิถีโบราณนี่ก็จะกลึงนะครับ นี่แต่ปรากฏเห็นเป็นวงเดือนแบบนี้ ทุกองค์นะครับผม นี่จุดสังเกตนะครับ นี่ราคาเล่นหานะครับก็เนื่องด้วยประสบการณ์แล้วก็สร้างน้อยหายากนะครับ ราคาเล่นหาก็เป็นหลักหมื่นต้นๆนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยงามแล้วก็ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับ ให้มารับชมกันอีกนะครับผม นี่สวยงามและหายากนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ